วันที่ 18 มกราคม 2566 ลิเวอร์พูลเอกโคประกาศคะแนนนักเตะหงแดงลิเวอร์พูลหลังบุกมาเอาชนะหมาป่าวูแฮมตัน 1-0 ในศึก FA คัพรอบ 3 เมื่อคืนที่ผ่านมา พร้อมตีตั๋วผ่านเข้ารอบต่อไป ควีวินเคเลเฮอร์7แทบไม่ต้องออกแรงเซฟเล่นบอลกับเท้าได้ดี อิบราฮิมาโคนาเต้ 7 คะแนนไม่มีข้อผิดพลาดอะไรลูกกลางอากาศเก็บได้หมด โจโกเมส8เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง มีจังหวะช่วยให้ทีมไม่เสียประตู เจมินเนอร์ 7 คะแนนลงเล่นแบบขวาช่วยทีมได้ดี ก่อนถูกเปลี่ยนตัวระหว่างครึ่งหลัง ข้อตาซาซิมิค่า 7 คะแนนทำได้ดีทางฝั่งซ้าย ทั้งเกมรุกและเกมรับ สเตฟานบาสเตอร์ 8 โดดเด่นมากในแดนกลาง ทั้งรุกและได้รับคอยสกรีนบอลก่อนถึงแผงหลังๆได้ดี ติอาโกอันคันทาร่า 8 ระเบิดฟอร์มเก่งอีกครั้ง จัดไป 1 แอสซิสต์ให้เอเลียตยิงประตูชัยการจ่ายบอลทำได้ดีมากในนัดนี้ นาบีเกอิต้า 7 คะแนนทำได้ดีในการขับเคลื่อนเกม จากกลางไปหน้ามีจังหวะจ่ายบอลสวยๆให้เห็น Cody Gakpo 7 คะแนนมีจังหวะยิงหลุดกรอบกับหลุดไปยิงติดเซฟ แต่ก็ถูกจับล้ำหน้าไปก่อนแล้ว ฟาบิโอคาวันโย 7 คะแนนมีส่วนกับเกมรุกพอสมควร มีจังหวะยิงเข้าแต่ถูกจับล้ำหน้า ฮาวีเอเลียต 8 คะแนนโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นยิงสุดสวย เป็นประตูชัยให้ทีมในเกมนี้